สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา
เก็บหอย
เก็บหอยเชอรี่นะคะหอยเชอรี่นาเราเนี่ยนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะท่านผู้ชม
อืม
เนี่ย หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลย
หอยมันจะมาฝังตัวในทุ่งนาท่านผู้ชม คือตอนที่เราปลูกข้าวอยู่เนาะตอนข้าวยังเล็กๆอ่ะ ตอนข้าวกำลังแตกกอกำลังมีรวงเนี่ย มันก็จะ
มาอาศัย
มาไต่ ขึ้นตามกอข้าวไงฮะท่านผู้ชม เสร็จแล้วพอน้ำแห้งเนี่ยนะพอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จใช่ไหม น้ำแห้งทีเนี้ย มันก็จะมากองกันอยู่ในจุดไหนนะคุณดวงจุดไหนนะ
นี่จุดนี้
ไม่หมายถึงว่าบริเวณที่ไหนที่หอยจะมาอยู่นี่
ที่เป็นลุ่ม
อ๋อเป็นที่ลุ่มน้ำขังเนาะ
เป็นลุ่มน้ำขัง
เขาจะมารวมกันแต่ทีนี้น้ำก็แห้งหมดแล้วท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูสิเนี่ยเขาจะมากองกันอยู่อย่างนี้นะท่านผู้ชม นี่จะมากองเอ้าคุณดวงมาดูหน่อยสินี่ นี่มาแหวกดูสินี่
อืม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่เขาจะมากองกันอยู่อย่างนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เขายังไม่ตายนะ
เออ
ยังไม่ตายแต่ฝาปิดเขาจะยุบลงไปเยอะอยู่
อ๋อ อืม
เห็นไหมคะ เนี่ย เขาเรียกว่าหอยทำอะไรนะคุณดวง หอยเป็นอะไรนะ
หอย หอยเขาไง
โอ้
<laughs> หอยมันสีเขาไง
หอยเข้าไงเขาเรียกหอยเข้าไงอีสานเนาะแต่ถ้าภาษากลางภาษาราชการเขาเรียกว่าหอยจำศีล
อีสานเขาเรียก เออ
นะหอยจำศีลเห็นไหมฮะ
เออ
อยู่เนี่ยเป็นกองเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะมาอยู่เงี้ยเนี่ยบางตัวก็ฝังตัวเงี้ยท่านผู้ชมนี่นี่นี่
อืม
นี่เขาจะฝังตัวอยู่เงี้ยนะผู้ชมเห็นไหมฮะ
นี่ ฝังตัวอยู่แบบนี้แหละอืม
นี่ แล้วฝาปิดเขาก็จะยุบลงไปมากๆเลยอ่ะ
อืม อืม
เพื่อเป็นไงฮะ คือเขาจะจำศีลเนาะเพราะนั้นฝาปิดเขาก็จะหดเข้าไปเยอะเลยอ่ะนะคะลองดูตัวนี้นะคะ เนี่ย นี่
อืม
ฝาเขาจะหดไปเยอะเลยท่านผู้ชมครึ่งตัวเลยอ่ะ นะคะ
อืมนี่อีกอยู่เอาขึ้นอีก
เป็นการจำศีลเอาหนูดวงลงมาจับตรงนี้สิคะนี่ตรงนี้เต็มเลยทุกท่านนี่เห็นไหมฮะ
นี่เอาขึ้นนี่ อืม
เดี๋ยวลองดูนะ เอามือดีกว่ามั้งเอามือดีกว่า
โอ้โหเยอะแยะเลย
เอามือดีกว่าอย่าเพิ่งเอามือดีกว่าจับทีละตัวสิคะที่มันคุมที่มันคว่ำอยู่น่ะท่านผู้ชมนั่นๆตรงนั้นน่ะเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี่เนี่ย เห็นไหมฮะ
อืม
หอยเขาเรียกหอยเข้าไงนี่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมนี่เห็นไหมท่านผู้ชม
หอยขอนหอย
เนี่ ยมันจะฝังตัวอย่างเงี้ยท่านผู้ชมแล้วมันจะมากองกันอยู่นี่ เห็นไหมคะ
อืม
เต็มเลยท่านผู้ชมนี่อู้ยเยอะมากๆนี่ตรงนี้ก็ใช่นี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ใช่นี่เขาจะฝังตัวอยู่
อืม
แล้วก็จะมากองกันอยู่เนี่ย
อืม
เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้หลังจากเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะท่านผู้ชม คือบริเวณนี้เขาบอกว่ามันจะมีน้ำขังเนาะคือที่ลึกกว่าเพื่อนอะ
อืม
ในช่วงที่เขาทำนานะฮะ เนี่ยที่ลึกกว่าเพื่อนอะ แล้วพอดีน้ำแห้งเนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะมารวมกันอยู่เงี้ยเป็นกองๆเลยนี่โอ้โห ดูสิเนี่ย
อืมเป็นกองเลยเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยท่านผู้ชมเยอะแยะเลย นี่ตรงนี้ก็มี
โอ้ย
เนี่ย
เยอะแยะเยอะแยะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเข้าจำศีลเนาะอีสานเขาเข้าไงเห็นไหมฮะ
อืม
โอ้เยอะมากเลยเขายังไม่ตายนะท่านผู้ชมนะ
อ่า
ยังไม่ตายเลยเนี่ย ยังว่าอยู่เขาไปหาหอยหน้าแล้งเขาหากันยังไงนี่เองเขาอยู่อย่างนี้เนี่ยแล้วก็จะมารวมในจุดที่
ที่น้ำ
มีความชื้นสูงอะเนาะ
ความชื้นสูง
คือเขาจะมีไอ้อะไรนะตอซังข้าวไงท่านผู้ชม ตอซังข้าวคุมเขาไว้ไงฮะ
อ่า
แล้วเขาก็จะมาอยู่เป็นกระจุกเลยอะ
อืม
เนี่ย เป็นอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ เกือบทุกจุดเลยอะเนี่ยตรงนี้มันเป็นช่วงเขาทำนาเนี่ยทำนาเนี่ยมันจะลึกไง พอน้ำเนาะพอเกี่ยวข้าวเสร็จน้ำก็แห้งใช่ไหม
อืม
แล้วเขาจะมารวมอยู่อย่างนี้เลยนี่ท่านผู้ชมโอ้
อืม
ยเยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะมากๆเลย นี่ เยอะแยะจริงๆ
อืม
อ๋อ นี่ คือตัวตายก็มีท่านผู้ชมนะแต่น้อยมาก
อืม
ส่วนมากจะเป็นตัวที่มีชีวิต นะคะ เนี่ยหอยเข้าไงเนาะคุณดวงเนาะ
ใช่ใช่
หอยเข้าไงนะฮะอีสานเขาเรียกหอยจำศีล เนี่ยเวลาเราเอาไป
อีสาน
เวลาเราเอาเขาไปใส่น้ำนะฮะ เขาก็จะค่อยไต่มาฮะ
อืม
คือเราจะไม่ใส่ทันทีเนาะจะพรมๆให้เขาอะท่านผู้ชม เหมือนในการลำเลียงขนส่งหอยนั่นแหละนะฮะเราจะค่อยๆพรมน้ำนะคะหรือไปคว่ำ ในอ่างในกระบังน้ำในถาดอะไรก็ได้ใส่น้ำเล็กน้อยซะก่อนนะฮะแล้วเขาจะไต่ออกมาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
อืม
โอ้ยนี่คือใส่ทันทีก็อาจจะน็อกเนาะเพราะว่าเขา
อืม
สู่สภาพที่แห้งแล้งไง แล้งน้ำใช่ไหมถ้าเราไปใส่ทันทีอาจจะช็อกตายก็ได้นี่เห็นไหมคะ
พูดขึ้น
เนี่ย
ขึ้น
เห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยน่ะคุณดวงเอาเขียวเนี่ยใช่ไหมอุ้ยเต็มเลยท่านผู้ชมนี่
อืมพูดอะ
นี่มันน่ะมันฝังตัวอยู่ในใช่ไหม
โอ้เยอะเยอะเยอะ ดูนะ
ว้ายเยอะแยะท่านผู้ชมนั่นน่ะเต็มเลย
เออว้า
โอ้ยแต่ไม่เคยเห็นสักทีเพิ่งเคยเห็นนะผู้ชมใครไม่เคยเห็นดูนะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยเขาจะฝังตัวอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็น เออ
เอาจอบเขี่ยดูเต็มเลย
เออ
โอ้ยโน่นว้ายนั่น
นะ
เยอะแยะเลยเขี่ยตรงไหนเจอแต่ตรงนี้เป็นที่ชื้นนะคะท่านผู้ชม
เออ
บริเวณที่เป็นน้ำขังในอดีตอะ
เออ เออ
แล้วเขาจะชื้นนะคะคือเป็นที่ลุ่มในแปลงนากันเถอะ
อืม
เพราะนั้นเขาจะมาอยู่เนาะโดยสัญชาตญาณนะคุณผู้ชมเนาะ
สัญชาตญาณของหอย
สัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตเนาะก็จะไปอาศัยอยู่ที่ชื้นเนี่ยก็จะฝังตัวจนถึงฤดู
อืม
ฝนใหม่เนาะเขาถึงจะไต่ออกมาแต่ตอนเนี้ย
เออ ใช่
คนก็จะไปหาเก็บเขากินก่อนเนาะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
ได้
นี่ท่านผู้ชม เขาอยู่เยอะแยะมากเลย
โอ้ โอ้ย
เห็นไหมฮะเขี่ยตรงไหนเจอตรงนั้นเลยน่ะ
เยอะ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 โอ้
โอ้เนี่ยหอยเข้าไงเห็นไหมฮะ
โอ้ยนี่มันฝังกันเลยบ่
เนี่ยเขาจะซ้อน้กันอยู่ท่านผู้ชม
โอ ซ้อนกันอยู่
นะฮะซ้อนกันอยู่โอ้ย
จังซี่แหละ
นี่เยอะแยะมากเลย
อืม
โอ้ยเนี่ยคนอีสานเนาะเขาไม่อดตายก็เพราะอย่างนี้แหละนี่
อืม อืม อืม
เขามีหอยมีอาหารธรรมชาตินะแล้วเขารู้วิธีการหาด้วยนะผู้ชมนะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขี่ยตรงไหนเจอตรงนั้นโอ้ยมีแต่หอย อันนี้เขาหอยเชอรี่นาเนาะ
หอยเชอรี่
เนี่ยเขาอยู่ในทุ่งนาไงท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอ้ยสุดยอด
ฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากไปหาหอย ช่วงนี้ก็ไปหาในทุ่งนา นะคะ
อืม
ที่บริเวณที่มีน้ำขังอ่ะ หรือไปเปิดมันต้องเปิดฟางก่อนนะผู้ชมนะเนี่ยปกติเป็นทุ่งนาอย่างนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออมันฟาง
เป็นทุ่งนาแบบเนี้ย
ฟางคุม
เนี่ย
ฟางมันคุม
เวลานั้นเขาก็จะ มาเขี่ยฟางออกผู้ชม
อืม
แล้วก็จะเห็นหอยพวกเนี้ย นอนฝังตัวอยู่ในดินนะคะเห็นไหมคะ อู้เยอะแยะเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ได้หลายตังค์นะนี่ถ้าไปขายแต่ส่วนมากเขากินเนาะชาวบ้านเขาจะหากินไง หอยเข้าไงครับผู้ชมหอยเข้าไงหรือหอยจำศีลค่ะคลิปนี้ใครสนใจใครชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยหอยหอยหอย
หอย